ถ้าพี่ดราฟอยู่ม.5 พี่จะเตรียมสอบแบบนี้ ย้อนไปตอนพี่อยู่ม.5 ช่วงนั้นเป็นช่วงม.5 เทอม1ซึ่งเป็นความผิดพลาดของตัวพี่เอง เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่ไม่เอาอะไรเลยเกี่ยวกับการเรียนทิ้งทุกอย่างยกเว้นเพื่อนกับเกม และพี่เพิ่งมาคิดได้ช่วงราวๆปลายม.5 เทอม2ว่าต้องตั้งใจแล้วนะ จะเข้ามหาลัยจะต้องมีที่เรียนแล้วนะ จะบอกทุกคนว่ามันเหนื่อยมาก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 เพราะว่าพี่คิดได้มันเกือบจะสายแล้วอะพี่เลยอยากให้น้องที่ฟังอยู่ไม่ต้องมาผิดพลาดซ้ำรอยแบบที่พี่เคยเจอมาแล้ว ถ้าย้อนกลับไปตอนที่พี่อยู่ม.5 เทอม1พี่จะตั้งใจเก็บเนื้อหาม.5 เทอม1กับลุยโจทย์ให้เต็มที่ อย่างบทที่สำคัญตอนนี้ที่เกือบทุกโรงเรียนเลยนะ จะต้องเรียนเป็นบทแรกชื่อว่าตรีโกณมิติ มันสำคัญมากๆ เพราะว่าบทนี้มันจะต้องเอาไปใช้ต่อยอดในบทจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งอยู่ในม.5 เทอม2ถึงแม้ว่าเราไม่เก็บตอนเทอม1เวลาเราไปเรียนจำนวนเชิงซ้อนตอนเทอม2เราก็ต้องวกกลับมาเก็บตรีโกณอยู่ดี และยังไม่พอมันยังตามไปหลอกหลอนในวิชา Math 1ตอนน้องอยู่ปี1มันต้องใช้ดิฟตรีโกณก็ต้องใช้ตรีโกณในปี1ถึงแม้ว่าเราไม่เก็บตอนม.5 ม.6 ปี1มันก็ต้องใช้อยู่ดี น้องก็ต้องวนกลับมาเก็บอยู่ดีสำหรับน้องที่ไม่ใช่สายอ่านเอง พี่ได้อัดคลิปสอนปูพื้นฐานที่เป็นหัวใจสำคัญในตรีโกณมิตินะ ครบทั้งบทภายในเวลา 2 ชั่วโมง เป็นคลิปติวฟรีให้น้องเข้าไปที่แอปสีแดงและพิมพ์คำว่าสอบติดพิชิตคณิตศาสตร์ หลังจากนั้นหาคำว่าไลฟ์สด หน้าตาคลิปจะเป็นแบบนี้ครับ ปกสีเขียว ชื่อว่าปูพื้นฐานตรีโกณมิติ หรือน้องจะ search คำนี้ในแอปแดงเลยก็ได้ครับ